เจริญสุขเจริญพรศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย วันนี้วันที่ ยี่สิบเจ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ธรรมภาพพระครูสุตตเจติยานุรักษ์ผู้ช่วยเจ้าอาวาสพระธาตุพนมพร้อมพระภิกษุสามเณรคณะบุญเขตสามัคคีครึ่งร้อยได้ต้อนรับศรัทธาญาติโยมจากอำเภอคำเขื่อนแก้วได้ไปทำธุรกิจอยู่จังหวัดระยองพาลูกพาหลานพาพ่อแม่มา อาจารย์ใหญ่จากศรีสะเกษมาด้วยพิธีกรทางศาสนาในวันนี้ อนุและก็ศรัทธาญาติโยมทนุบำรุงพระพุทธศาสนาตามที่เห็นนี้อาตมายังไม่ได้นับขอให้อนุโมทนาบุญกับเจ้าภาพโดยพร้อมเพรียงกัน สา ธุ
วิสุงวิสุงรักขณาทายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
สรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย นะโมสาธุชนะไหวพระธาตุพนมเด้อบอกกล่าว
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ปุริมายะ
มายะ
ทักขินายะ
ทักขินายะ
ปัจฉิมายะ
ปัจฉิมายะ
อุตรายะ
อุตรายะ
เอถิมายะ
เอถิมายะ
อุปาริมายะ
อุปาริมายะ
ทิสายะ
ทิสายะ
กาปนะ
กาปนะ
กิริสมิง
กิริสมิง
ปะพะเต
ปะพะเต
มหากัสสเปนะ
มหากัสสเปนะ
ถาปิตัง
มาติตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระธาตุง
พระธาตุ
ศิรสานามามิ
ศิรสานามามิ
สุวรรณะ
สุวรรณะ
รัชตัง
รัชตัง
รัตนัง
รัตนัง
ปณีตัง
อเมตัง
พุทธปุรัง
พุทธปุรัง
พระเจติยัง
พระเจติยัง
อหังวันทา
อหังวันทามิ
สัพพทา
สัพพทา
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
เทวดา เจดีย์พระธาตุพนม เจ้าเรือนสามพระองค์
เจ้าเรือนสาม
เจ้าราช
เจ้าราช
วงศ์เสม็ด พระปาจา
พระปาจา
พระธาตุพระภูมิเจ้าที่ พระแม่ธรณี พญาสัตตนาคา
พญาสัตตนา
พญานาคทั้งเจ็ด
พญานาค
ที่ดูแลรักษา
ที่ดูแลรักษา
ปกปักรักษา
ปักรักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงรับรู้รับทราบ
จงรับรู้รับทราบ
วันนี้
วันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน
ซึ่งเป็นพุทธศาสนิกชน
เป็นข้าโอกาส
เป็นข้า
เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูกเป็นหลาน
เป็นลูกพึ่งลูกเทียม
เป็นลูกพึ่งลูก
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุ
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอ
ในวันนี้
ในวันนี้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีศรัทธา
ได้มีศรัทธา
ในพระพุทธศาสนา
ในพระพุทธศาสนา
เพื่อจะทนุบำรุง
เพื่อจะทนุบำรุง
พระภิกษุสามเณ
พระภิกษุสามเณร
ร ที่ศึกษาเล่าเรียน
ที่ศึกษาเล่าเรียน
โรงเรียนปริยัติธรรม
โรงเรียนอริยธรรม
สามัญศึกษา
สามัญศึกษา
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
ที่พักอาศัยอยู่
ที่พักอาศัยอยู่
ในความดูแล
ในความดูแล
ของพระครูสุตตา
ของพระครูสุตตา
เจติยานุรักษ์
เจติยานุรักษ์
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุพนม
จึงถือโอกาส
จึงถือโอกาส
บอกกล่าว
บอกกล่าว
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ให้รับรู้รับทราบ
ให้รับรู้รับทราบ
และมาอำนวยอวยชัย
และมาอำนวยชัย
ประทานพร
ประทานพร
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงอยู่เย็นเป็นสุข
จงอยู่เย็นเป็นสุข
ปราศจาก
ปราศจาก
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทุกโศกโรคเวรภัย
ทั้งหลายทั้งปวง
ทั้งหลายทั้งปวง
อันตรายใดๆอย่าได้มากล้ำกลาย
อันตรายใดๆอย่าได้มาก้ำกลาย
ตั้งแต่บัดนี้
ตั้งแต่บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
อิมานิ
อิมานิ
ยังพันเต
ยังพันเต
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆสะ
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
จตุปัจจยานิ
จตุปัจจยานิ
สัปปริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหา
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
พันเต
พันเต
ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บอกชื่อและก็นามสกุลครอบครัวบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดหน่วยงานที่ทำเพื่อให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรับรู้รับทราบและมาอำนวยอวยชัยให้พรในขณะบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลอยู่ในขณะนี้นะจ๊ะเชิญ ว่าตามเด้อ แล้วเด้อมาใกล้ๆก็ได้ได้น้อมนำมาแล้ว
ได้น้อมนำมาแล้ว
ซึ่งจตุปัจจัย
ซึ่งจตุปัจจัย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
แด่พระสงฆ์
แด่พระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงร
เพื่อปัระโยชน์
บเพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เนื่องในโอกาส
เนื่องในโอกาส
วันนี้เป็นมงคลอย่างยิ่ง
วันนี้ เป็นมงคลอย่างยิ่ง
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
มีเวลา
มีเวลา
มากราบมาไหว้
มากราบมาไหว้
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
ที่ศักดิ์สิทธิ์
ที่ศักดิ์สิทธิ์
เพื่อขอศีลขอพร
เพื่อขอศีลขอพร
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอความเป็นสิริมงคล
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
จงมาปกปักรักษา
จงมาปกปักรักษา
ปกป้องคุ้มครอง
ปกป้องคุ้มครอง
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่าวนามไปแล้ว
พร้อมครอบครัว
พร้อมครอบครัว
ญาติพี่น้อง
ญาติพี่น้อง
วงศาคณาญาติ
วงศาคณาญาติ
ตระกูลวงวาน
ตระกูลวงวาน
สายบุญสายกุศล
สายบุญสายกุศล
กัลยาณมิตร
กัลยาณมิตร
ท่านทุกคน
ทุกท่านทุกคน
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
จงมีแต่ความสุข
จงมีแต่ความสุข
ความเจริญ
ความเจริ
เจริญในหน้าที่การงาน
ญ เจริญในหน้าที่การงาน
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
ในการประกอบสัมมาอาชีพ
มีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรง
สุขภาพพลานามัยแข็งแรง
อายุมั่นขวัญยืน
อายุมั่นขวัญยืน
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ในธรรมะคำสั่งสอน
ในธรรมะคำสั่งสอน
ขององค์สมเด็จ
ขององค์สมเด็จ
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ผู้ตรัสรู้เองโดยชอบ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน
ผู้รู้
ด้วยพระองค์เอง
ด้วยพระองค์
อีกประการหนึ่ง
อีกประการ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้กระทำในวันนี้
ที่ได้กระทำใน
และในขณะนี้
และใน
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ไปถึงผู้มีพระคุณทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
ปิยชนทั้งหลาย
บรรพบุรุษ ของข้าพเจ้าที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไปแล้ว
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่รักษาตัว
ที่รักษาตัว
ข้าพเจ้า ตลอดถึง
ตลอด
เจ้ากรรมนายเวรและสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ทีนี้มีไหมญาติพี่น้องเราที่ล่วงลับไปก็มีก็เอ่ยชื่อเอ่ยนามกันตัวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจะได้นำข่าวสารไปบอกไปข่าวญาติพี่น้องที่กล่าวนามมาแล้วนั้นมารับอนุโมทนาบุญด้วยในขณะเดียวกันพวกเราทั้งหลายก็ขอให้ตั้งจิตตั้งใจเป็นสมาธิก็เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ด้วยนะ ท่านที่กล่าวนามมาแล้วนั้น
หากท่านที่กล่าวนามมาแล้ว
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ไม่สามารถที่จะทราบได้
ขอเดชอำนาจ
ขอเดชอำนาจ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ในสากลโลก
ในสากลโลก
มีพระพุทธ
มีพระพุทธ
พระธรรม
พระธรรม
พระสงฆ์
พระสงฆ์
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่มีหูแก้วตาทิพย์
ที่มีหูแก้วตา
มีฤทธาศักดาเดช
มีวิชาศักดา
เทวบุตรเทวดา
เทวบุตรเทวดา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
ที่เฝ้าพิทักษ์รักษา
เจดีย์พระธาตุพนม
เจดีย์พระธาตุพนม
จงนำข่าวสาร
จงนำข่าวสาร
การกุศล
การกุศล
ไปบอกข่าว
ไปบอกข่าว
ให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ให้ญาติพี่น้องทั้งหลาย
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ที่ล่วงลับไปแล้ว
ที่ล่วงลับไป
ที่กล่าวนามไปแล้ว
ที่กล่าวนามไป
ได้รับรู้รับทราบ
ได้รับรู้
และมารับอนุโมทนา
และมารับอนุโมทนา
ซึ่งบุญกุศลผลทาน ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้ตั้งใจอุทิศให้
ได้ตั้งใจอุทิศ
ในขณะนี้
ในขณะนี้
หากตกทุกข์ได้ยาก
หากตกทุกข์ได้ยาก
ลำบากเข็ญใจ
ลำบากเข็ญใจ
ก็ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจาก
ถ้ามีความสุขแล้ว
ถ้ามีความสุข
ขอให้มีความสุข
ขอให้มีความ
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ยิ่งยิ่งขึ้นไป
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง
สัตว์ทั้งหลาย
ที่เป็นเพื่อนทุกข์
ที่เป็นเพื่อน
เกิดแก่เจ็บตาย
แก่
ด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาเวราโหตุ
อาเวรา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด
เป็นสุข
อย่าได้มีเวร แก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหตุ
อาพยาปัชชา
จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียน ซึ่งกันและกันเลย
ซึ่งกันและกัน
อนีฆาโหตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย
ความกายใจ
สุ ขีอัตนัง
สุขี
ปริหารันโต จงมีความสุขกายสุขใจ
ความสุขกาย
รักษาตน
รักษา
ให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด
จากทุกภัยทั้งสิ้น
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่กล่าวนามไปแล้วพร้อมครอบครัวญาติพี่น้องวงศาคณาญาติ ตระกูลวงวานสายบุญสายกุศล กัลยาณมิตรทุกท่านทุกคน ของข้าพเจ้า ขอตั้งสัจจะอธิษฐาน
ตั้งสัจจะอธิษฐาน
อ้างอิงเอา บุญกุศล ที่ข้าพเจ้าได้กระทำบำเพ็ญมาแล้ว ในอดีตที่ผ่านมา และกำลังบำเพ็ญกุศลอยู่ ในขณะนี้มีถวายจตุปัจจัย เพื่อทานุบำรุง พระพุทธศาสนา บูรณะปฏิสังขรณ์ เจดีย์พระธาตุพนม ค่าน้ำค่าไฟ ค่าภัตตาหารเช้าเพล ชำระหนี้สงฆ์ และทุนการศึกษา ของพระภิกษุสามเณร วัดพระธาตุพนม ในวันนี้จงเป็นพลวปัจจัย เป็นอุปาณิสัยตามส่ง ให้เกิดสติปัญญาญาณ ทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งได้แก่ความพ้นทุกข์ให้มีแต่ความสุขความเจริญหายทุกข์หายโศก หายโรคหายภัย หายพยาธิโรคา เพราะเห็นเวรภัย หายไปทันทีเพราะวันเพราะเดือน เพราะปี เพราะวันขอให้เคลื่อนเพราะเดือนขอให้คลายเพราะปีขอให้หายหายรับกลับไป มีโชคมีชัย ได้ดังปรารถนา สมปรารถนา ที่ปรารถนาไว้แล้ว ไม่เหลือวิสัย มนุษย์ปุถุชนจะพึงได้ จะพึงมีขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จขอให้สำเร็จในเร็ววัน จะได้มีโอกาส ทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ให้เจริญ ยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยเถิด อธิษฐานสก่อนอธิษฐานนางสบายได้เสกคาถาอีก สิง่ายโพด
นางก็สบายสบาย
งานงานน้อย ตายบ่อยเงินหมด เงินมีหน้าสด เงินหมดก็หน้าแห้ง ไม่แห้งง่ายๆหรอก ยาโสธรระยองมาทำบุญขนาดนี้
ระยอง
ยะ
ยะโส ก็เหรอค่ะอำเภอคำเขื่อนแก้ว
อำเภอคำเขื่อนแก้วยโสธรร่วมกับพระยอมสถานที่ทำงานมาทำบุญขนาดนี้ สถานที่ทำบุญก็ศักดิ์สิทธิ์
ที่ทำบุญ
มีพระบรมธาตุพนม
มีพระบรมธาตุ
เป็นสักขีพยาน
เป็นสักขีพยาน
การทำบุญงามความดี
ในการทำบุญ
มีพระบรมธาตุพนม
มีพระบรม
เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ
ที่ยึดเหนี่ยว
พุทธศาสนิกชนทั้งหลาย วันนี้พระครูสุตา
พระครูสุ
เจติยานุรักษ์
เจติยานุรักษ์
พระครูสง่า
พระครูสง่า
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ผู้ช่วยเจ้าอาวาส
วัดพระธาตุพนม
วัดพระธาตุ
เจ้าคณะตำบล
เจ้าคณะตำบล
ธาตุพนม
ธาตุพนม
เขตหนึ่ง
เขต
ดูแลพระภิกษุสามเณรคณะพุทธเขตสามัคคี ครึ่งร้อย
ร้อย
ได้มีโอกาส
ได้มีโอกาส
ต้อนรับสถานญาติโยม
ต้อนรับศรัทธาญาติ
ที่มาเป็นประจำทนุบำรุงพระพุทธศาสนา ผ่านพระครูสง่ามา เป็นระยะระยะ วันนี้ว่างแล้วไม่เป็นระยะ มาเป็นถาดเลยเท่านี้ก็พอแล้ว
พอแล้ว
พระครูได้เจริญพุทธมนต์
พระครูได้เจริญพุทธมนต์
สวดธรรมจักรกับวัฒนสูตรสวดชัย
ชัย
ท่านเจริญพุทธมนต์รูปเดียว ตั้งแต่ต้นจนจบ
ตั้งแต่ต้นจน
ไม่ติดไม่ขาด
ไม่ติดไม่
จนถึงขนาดนี้
ขนาดนี้
กล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน
กล่าวนัวสวดนัวเหลือเกิน
เสกตัวให้ศักดิ์สิทธิ์
เสกตัวให้
เสกจิตให้มีกุศลเสกดีใส่ตนเสกมงคลใส่ตัว ทำใจให้สะอาดเวลาเช้า
เวลาเช้า
ทำใจให้ขาวเวลาเพล
ใจให้ขาวเวลา
ทำใจให้เย็นเวลาค่ำทำใจให้ชุ่มฉ่ำเวลากลางคืน
ใจให้ชุ่มฉ่ำ
ทำใจให้สดชื่นเวลารุ่งอรุณ
ใจ
ใจเร่าร้อนเป็นคน
ใจเร่าร้อน
ใจกังวลเป็นผีบ้า
ใจกังวล
ใจกล้าเป็นนักรบ
ใจกล้า
ใจสงบเป็นนักปราชญ์ใจฉลาดเป็นบัณฑิต ใจไม่ยึดไม่ติดเป็นนิพพาน
ใจไม่ยึดไม่ติด
อย่าโกรธคนสอน
อย่าโกรธคนสอน
อย่านอนตื่นสาย อย่าอายทำผิด อย่ามีเงินน้อย อย่าคอยแต่วาสนา จะพาชิบหาย โกรธคือโง่ โมโหคือบ้า ไม่โกรธดีกว่า
ไม่โกรธดีกว่า
จะได้ไม่บ้าไม่โง่
จะได้ไม่บ้าไม่
โกรธให้เผาเหมือนจุดไฟเผาตัวเอง
ไฟเผา
ถ้าสัตว์ได้โทษ ถ้าความโกรธได้บุญตั้งอกตั้งใจ ตั้งไว้ให้ดี ตั้งแต่บัดนี้ ขอจงตั้งใจ ตั้งตัวตั้งตน ตั้งต้นตั้งมั่น
ตั้งต้นตั้ง
ฝึกฝนใฝ่ฝันฝ่าฟันฝันใฝ่
ฝ่าฟัน
อบรมบ่มเพาะจ่อจิตจ่อใจ ส่งเสริมสอดใส่
เสริมสอดไส้
สวมใส่ศีลธรรม
สวมใส่ศีลธรรม
ศีลส่งทำให้สูง
ศีลส่งทำให้
ศีลปรุงทำให้สวย
ศีลทำให้สวย
ศีลธรรมทำให้รวย
ศีลธรรมทำให้รวย
ศีลช่วยทำให้รอด
ช่วยทำให้รอด
วัดจะดี
วัดจะดี
มีหลักฐานเพราะบ้านช่วย
มีหลักฐาน เพราะบ้านช่วย
บ้านจะสวยเพราะมีวัด
บ้านจะสวย เพราะมีวัด
ดัดนิสัย
ดัดนิสัย
บ้านกับวัด
บ้านกับวัด
ผลัดกันช่วย
ผลัดกันช่วย
ก็อวยชัย
ก็อวยชัย
ถ้าขัดกัน
ถ้าขัดกัน
ก็บรรลัย
ก็บรรลัย
ทั้งสองทาง
ทั้งสองทาง
อันแมวดี
อันแนวดี
หมาดี
หาดี
มีคนรัก
มีคนรัก
เฝ้าคุมฟัก
เฝ้าฟูมฟัก
เลี้ยงไว้
เลี้ยงไว้
ในเกหาเป็นคนดี
ในเกหา เป็นคนดี
ย่อมไม่จน
ย่อมไม่จน
คนเมตตา
คนเมตตา
มันอุตสาห์สร้างดีไว้
มันอุตส่าห์ สร้างดีไว้
ให้คนปอ
ให้คนมอง
งมาอีดำอีแดงอีด่างเห็นคนอย่างเป็นไรกัดขาบอกวันหาอุบายกัดขอบบอกวันหลอบลงเห็นขามาอุปมาบัณฑิตผู้หูบ่หอนสู่โตตอบคนพานเห็นเสียงการดังมาตัวไปฝูงแมงวันชอบแต่ของเนาคนพานเราชอบแต่พิเทียงคือดังนอนชอบพี่ชอบบาทนักปราชญ์เจ้าชอบแต่พร้อมทำอุปมาแมงเพิงแมงภูชอบแต่โมดอกไม้ของหอมมันบ่ต้องอาจมถอยหายเขาของตนสั่งสมเก็บไว้ตามทรงให้ยามเมื่อเฮาตายบ่ไปไกลเพียงเฮือนเฮาอยู่ฝูงเพื่อนโมญาติมิตรสหายตามเฮาไปบ่ได้ถึงป่าชาบุญบาปกล่าวก็เฮาทำตามไปนำทุกหนทุกแห่งบ่แกล้งเบาความมีแม้นจริงคำเพื่อนแก้วระยองสุภูสุคนเอ๋ย
อยู่ใส่ ค่ะ
อาตัวเสียงมันกระดอกกระเดือในวัน ปวดแข้งปวดขาจะกินยางไปใส่
เดี๋ยวมากับ ท่านผู้อาวุโสนะคะเอา
ถ้าเรา
ผู้อาวุโสมันเสียอะไรอย่างหน้ามาเด็กนี้
เออ เอาไปทำเรื่องมากยากมาก
เนี่ยอย่างน่ะ
เหยียบแข้งเหยียบขา อาปริวาราปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโดปนราโสยถามานิโชติระโสยถาอายัญจะโขตกินาทินาสันตวิสุปฏิทิตาทิคารตังหิตายสถานโสภปฏิโสยติตัมโมจะยังเวทจิโตเปทนะปูชาจกตาอุลาลาภรังชปิโกนมรุปตินังตุเมปุญญังปัสสุตังอนัปกันติโสอัตระโทสุกิโตวิรโรพุทธศาสเนอโรโกสุกิโตโหหิสหสเพยติปิสาตระธาสุกิตาวิรุณหพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหหิสหสเพยติปิเตตระธาสุ สุขิตาเวรุดาพุทธศาสเนอโรกาสุขิตาโหทัสสหสัพเพหิยติปิพุทโธสัพพยุตตญาโนธัมโมโลกุตโรวโรนวสังโฆมัคคปราโทอิเจตังรัตนตยังเอเตสังอนุภาเวนัสสัพพันตรายวินาศสันตุสัพพทาเอเตสัจจานุภาเวนัสสัพพทุกขาสัพพยสัพพโรคาสัพพศัตรูวินาศสันตุสัพพทาอายุโตปราโทเทโรวนาโทปฏิภาณโทสุขังสัทธาตาเมธาวิสุขังโสอธิกาจติอายุตตวะพลังวันนังสุขันจะปฏิภาณโทติกายุยสวะโหติยตายตุปปัจจติติภวตุสัพพมังคลังรักตุสัพพเทวตาสัพพพุทธาสัพพธัมมาสัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเต พระท่านได้ถวายได้ที่ได้จับซื่อๆพระท่านถวายอยู่เนี่ย
เอา
ไหวท่านถวาย
ยังบ่ทันถวาย
จับซื่อๆจับให้ข้าวว่าสวดซื่อๆจับน้ำยาออกไปมามาถวาย พญายใส่ก่อนนู้น
ศรีสะเกษ
ศรีสะเกษค่ะ
ศรีสะเกษเอาโทรหาเพิ่นบ่
ไป สุขภาพความหัวหน้าหนูตลอด
ผมไปรับเพิ่นบ่
จ้าไปรับ
คือผมมันเป็นคล้ายๆว่าเป็นแผลประจำตัวเพิ่น
เออนั่นล่ะ มาแต่เทื่อมาแต่เทื่อเห็นนะ
นั่นละเป็นแผลเขาเฮ็ดที่หยังบ้านนี่ผมก็ไปทำพิธีของพระ
อยู่บ้าน
โอ้ แต่ว่ามาเขาเรียกมาจากสี่มาหาพระพุทธเรื่อยๆอันอันเป็นสิ้นแสมันต้องมันสู้อยู่บ่อัน
มาเลย
พระครู่ก็เป็นไง
ส่วนรถจะบ่ได้มา
บ่
ผมบ่สร้างให้มาที่ไม่มาบ่
มันสู้เลยมันสิมันสิสู้ไปสู้มันนะ
ก็นี่แหละผู้บารมีก็หลวงพ่อนี่แหละผมจะพามา
บ่เป็นแต่คืออยู่เลย ร่วมตัวสุด
ว่าไม่ได้ว่ากันจังเพิ่นก็ได้ว่ากันมันคือเพิ่นพาไปบ่กันนะ ยังบ่ได้ไป ยังมา
มุ้ยแต่ผ่าเนาะ
เว้ยผู้อื่นแล้ว
สัตว์ใหญ่ปานนี้ไม่บ่ไปดอก
ก็คือจังอันนี้เป็นพระที่ผู้บารมี
ไป เอาถวายพอพอแนวสิถวายวันจะได้เงิน
ถวายเอา
บ่
แต่ทุกคน
อันนี้พ่อกับแม่หนูนี่พ่อแก่นี่นี่
นี่ของแท้บ่
นี่พ่อนี่แม่
บ่
จ้านี่นี่อัน
บ่ได้ซื้อซอยเจ้า จักบาทซื้อรถมาเลย
เดี๋ยวเรา
ถามถาม
คน
แต่คือเรียกลูกสาวจวดแค่ ลูกสาวแหม ลูกสาวไฟใหม่เกิดเดือนสี่เดือนห้า
ค่ะ
เอาสาธุเก้าเดือนแล้วนะมันซ้อน
สาธุ
หนึ่ง
สาธุ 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 สาธุ
ดัง
สาธุ
ยังไปหอดสวรรค์